ความประทับใจคือมีเป็นหมอฟัน เป็นผู้ช่วยทันตแพทย์ เรียนรู้เกี่ยวกับการแปรงฟัน ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ หมอฟันด้วยครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อวาตาค่ะ ความประทับใจที่หนูประทับใจของแม่ก็คือเวลาแม่ทำกับข้าวหรือว่าทำให้เต็มที่และแม่จะดูแลหนูอย่างดีมากเลยค่ะ หนูรักแม่ที่สุดในโลกเลยค่ะ
เรื่องความประทับใจที่เกี่ยวกับแม่ก็ เวลามีเรื่องอะไรเข้ามา แม่ก็จะสามารถทำได้หมดถึง มันจะเป็นเรื่องใหม่ๆแต่แม่ก็สามารถทำได้เป็นคนขยัน มีความพยายามเก่งใช่ ถึงแม้จะมีตัวคนเดียวต้องรับภาระมากจากอะไร ทั้งแม่ทั้งตาทั้งผมน้าที่ต้องดูแลจะบอกว่าขอบคุณแม่มากที่ ดูแลพวกผมและยาย ตายายมาตลอด
ครับสำหรับความประทับใจในตัวคุณแม่นะครับอย่างแรกที่ผมประทับใจเลยก็คือความสม่ำเสมอครับ ตั้งแต่ผมเป็นเด็กจนโตครับแม่ก็คือ จะ ทำทุกอย่างเพื่อเราอย่างดีที่สุดอย่างสม่ำเสมอคอยดูแลเราแม้ว่าเราเจ็บเราป่วย ยามเราทำงานหนัก ยามเราเรียนหนัก อะไรประมาณนี้ครับแม่ก็จะคอย support เราอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็แม่ไม่เคยเปลี่ยนไปเลยแม่คอย ทำทุกอย่างเพื่อให้เรา ออกมาดีที่สุดครับ
ค่ะ ความประทับใจในตัวแม่นะคะ ประทับใจที่แม่มีความเสียสละค่ะ ในการดูแลทุกคนในบ้านอย่างดีเลย ทั้งเรื่องของงานบ้านอะไรเงี้ย บางครั้งแบบทำงานเหนื่อยๆแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาในการแบบดูแลตัวเองเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ แบบหรือดูแลในห้องนอนหรือว่าเสื้อผ้าอะไรเงี้ย แต่กลับบ้านมาคือแม่ซักแล้วก็จัดการห้องไว้แบบสะอาดเรียบร้อยไปหมดเลยมันรู้สึกว่าแบบรู้สึก ถูก take care อย่างดีดูแลอย่างดีแม่ดูแลอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กจนโตเลยค่ะแล้วก็แม่ทำหลายอย่างแบบจัดการทุกเรื่องในบ้านด้วยประทับใจที่แม่เป็นผู้หญิงที่อดทนแล้วก็เข้มแข็งเสียสละแล้วก็ จัดการดูแลเอาใจใส่ทุกคนอย่างดีค่ะก็อยากจะ โตไปแล้วก็เป็นแบบแม่บ้าง
สิ่งที่ประทับใจในตัวคุณแม่นะคะ ก็อยากออกตัวก่อนว่าตัวเองก็ไม่ค่อยได้สนิทกับแม่มากในชีวิตที่ผ่านมา แต่หลังจากที่ได้มาใช้ชีวิตร่วมกันในพระนิเวศของพระเจ้าเนาะได้มาอยู่โบสถ์ร่วมกันก็รู้สึกว่าเข้ากับคุณแม่ได้มากขึ้น แล้วก็ได้เห็นถึงความรักที่แม่มีต่อทั้งตัวเราเองลูกของเราแล้วก็น้องชายที่ มีอย่างมากมายก็อยากจะขอบคุณแม่ที่หวังดีกับเราแม้เราจะไม่ค่อยน่ารักกับแม่ด้วยก็ขอบคุณแม่มากค่ะ
ค่ะถ้าหากว่าพูดถึงความประทับใจกับคุณแม่นะคะก็คุณแม่เป็นความอบอุ่นค่ะเป็นบ้านหลังใหญ่ของเราแล้วเรารู้สึกมั่นคงปลอดภัยที่แม่อยู่ด้วยค่ะแม่ก็จะคอยแบบดูแลทุกอย่างเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารเรื่องของเสื้อผ้าเรื่องของความสะอาดที่บ้านหรือ ในเรื่องของสิ่งอื่นๆที่บางทีเราก็ไม่ได้แบบใส่ใจแต่สิ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือแม่เป็น คนที่เป็นกำลังใจให้กับเราในเรื่องของความเชื่อนะคะแล้วก็เรารู้สึกเป็น safe zone แล้วรู้สึกมั่นคงปลอดภัยที่มีแม่อยู่ข้างๆขอบคุณแม่ขอบคุณพระเจ้าที่ประทานเรามาเป็นลูกของคุณแม่ค่ะ
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตของคุณแม่ค่ะ ก็คุณแม่ของดิวเท่าที่สัมผัสเนี่ยมีหลายสิ่งหลายอย่างมากในชีวิตของคุณแม่นะคะ ที่มีทั้งความรักความห่วงใยที่มีให้กับลูกเสมอ แล้วก็สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนคือแม่เป็นผู้ให้ค่ะ แล้วก็เป็นผู้จัดเตรียมสิ่งดีๆให้กับลูกสำหรับทุกช่วงเวลาเท่าที่ดิวจำได้ตั้งแต่เด็กๆ จนถึงปัจจุบันจนกระทั่งแม่จากไปแม่ก็ยังเตรียมสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกคนนี้นะคะ แล้วก็แม่คอยอยู่เคียงข้างเสมอ ไม่ว่าเราจะเผชิญในสถานการณ์แบบไหนก็ตาม เราก็ยังรู้สึกว่ามีแม่ที่เราคอยพูดคุยด้วย แล้วก็รู้สึกอุ่นใจทุกครั้งที่ปัญหาเข้ามา แล้วก็ แม่คนนี้แหละค่ะที่ สนับสนุนและคอยช่วยเหลือเรา แล้วก็สิ่งนี้ก็ทำให้ดิวสัมผัสถึงความรักของพระเจ้า เพราะรู้ว่าพระเจ้าก็ทรงเป็นผู้ที่ให้กับเรา แล้วก็จัดเตรียมสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเราจริงๆ แต่ก็อยากขอบคุณพระเจ้าสำหรับดิวที่ได้เป็นแม่ของลูกชายทั้งสองคนค่ะ รู้ว่าเป็นของขวัญที่สุดยอดจริงๆ ที่เราไม่เพียงแค่มีแม่ที่รักและห่วงใยเรา พระเจ้าให้เราได้เป็นแม่ที่ดูแลลูกของเราด้วย สุขสันต์วันแม่นะคะ ขอให้คุณแม่ทุกๆท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ
สวัสดีครับ สิ่งที่ผมประทับใจแม่เหรอฮะแม่เป็นคนที่สอนผมในการใช้ชีวิตในประจำวันด้วยอย่างเป็นธรรมชาติ เช่น ตอนผมจำได้แม่นเลย ตอนโบกรถแท็กซี่เนี่ยแม่บอกว่าให้ยืนบนฟุตบาทไม่ต้องลงไปด้วย เพราะแม่รู้ว่าถ้าเกิดรถออกตัวเนี่ย ผมจะได้รับอันตราย แต่ตอนเดินขึ้นบันไดข้ามสะพานลอย แม่ก็จะบอกว่าอย่าจับราวนะ ให้จับมือแม่แทน เพราะคุณแม่เกรงว่าอาจจะมีบางท่านอาจจะไม่สบาย เชื้อโรคอาจจะอยู่ที่นั่น คุณแม่ก็เป็นห่วงเรื่องสุขภาพนะไม่อยากให้ผมเจ็บปวด คุณแม่ผมสอนการใช้ชีวิตในวันต่อวันเนี่ยนะบางทีคุณแม่ก็ดุบ้างนะครับแต่เมื่อโตขึ้นเรามีความเข้าใจครับว่าการดุการเตือนสติของแม่เนี่ยมันมีผลต่อการชีวิตของเราจนถึงปัจจุบัน เพราะว่าเราจะได้ปลอดภัยในการมีชีวิตอยู่ ขอบคุณคุณแม่มาก แล้วก็ขอบคุณคุณแม่ทุกๆคนด้วยนะครับ ที่ได้ฟังตรงนี้ว่าเป็นเหมือนดังปีกที่ปกคลุมชีวิตของลูกอย่างแท้จริง ก็ขอพระเจ้าอวยพรให้คุณแม่ทุกท่านมีความสุขมีความชื่นชมยินดี แล้วก็มีกำลังใจนะครับ ท่านกำลัง หว่านในสิ่งที่มีคุณค่าคือการดูแลลูกๆ ซึ่งจะเป็นบุคคลที่มีคุณภาพที่น่ารักให้กับประเทศของเราครับขอใจพรครับ